ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์บอกให้เรารู้ว่ามีการใช้กัญชาเป็นยามานานกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ปีแล้วนะครับ หลักฐานการใช้กัญชาที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่หลงเหลืออยู่ คือเมล็ดกัญชาแห้ง พบในโถดินเหนียวทางใต้ของเกาะคิวชูประเทศญี่ปุ่น หลังจากนั้นกัญชาก็แพร่หลายไปในยุโรปและเอเชีย ผ่านทางเส้นทางสายไหม และเส้นทางการเลี้ยงม้าในฐานะของเครื่องดองของเมา ปัจจุบันกัญชาเป็นที่กล่าวถึงอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะหลังจากการปลดล็อกกัญชาเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้เกิดคำถามมากมายว่าการใช้กัญชาต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานๆ จะมีผลอะไรกับร่างกาย โดยเฉพาะต่อระบบสมองหรือไม่ มีงานวิจัยเรื่องกัญชาทำให้ ไอ คิว ของผู้ใช้ลดลงหรือไม่ งานวิจัยชิ้นนี้เป็นการเก็บข้อมูลย้อนหลังระยะยาวครับ โดยสอบถามความถี่ของการใช้กัญชาจากประชากรจำนวน หนึ่งพันสามสิบเจ็ด คน แบ่งผู้เข้าร่วมออกเป็น สี่ กลุ่ม หนึ่ง ไม่เคยใช้กัญชา สอง ใช้กัญชาอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งต่อเนื่องกันอย่างน้อย หนึ่ง ปี สาม ใช้สารเสพติดประเภทอื่นๆ เช่น บุหรี่ หรือแอลกอฮอล์ต่อเนื่องกันอย่างน้อย หนึ่ง ปี สี่ ใช้กัญชา หกถึงห้าสิบเอ็ด วันต่อปี หรือผู้ที่เคยใช้แต่เลิกแล้ว โดยงานวิจัยชิ้นนี้ได้วัดระดับสติปัญญา ไอ คิว ณ ช่วงอายุ สี่สิบห้า ปีพบว่า ผู้ที่ใช้กัญชาเป็นเวลานานติดต่อกันมากกว่า หนึ่ง ปี จะมี ไอ คิว น้อยกว่าผู้ที่ไม่ใช้กัญชาถึง แปด เท่า และมีปัญหาด้านความจำมากขึ้น แต่เมื่อเปรียบเทียบระหว่างผู้ที่ไม่ได้ใช้กัญชากับผู้ที่ใช้กัญชานานๆที หกถึงห้าสิบเอ็ด วันต่อปี พบว่าทั้ง ไอ คิว และปัญหาด้านความจำไม่ได้แตกต่างกันครับ นี่เป็นเพียงตัวอย่างงานวิจัยเรื่องกัญชากับสมอง โดยแท้จริงแล้วการใช้กัญชาในภาวะสมองเสื่อม ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันในวงการแพทย์ครับ การนำกัญชามาใช้ในกลุ่มผู้สูงอายุต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง เนื่องจากทั่วโลกยังมีการศึกษาน้อย และผลการวิจัยบางครั้งก็ขัดแย้งกันเองครับ ยกตัวอย่างเช่น ในบางการวิจัยพบว่ากัญชาลดอาการกระสับกระส่าย และช่วยให้การนอนหลับดีขึ้น แต่บางการวิจัยกลับพบว่ากัญชาไม่ช่วยลดอาการทางจิตประสาทครับ กล่าวโดยสรุปนั่นก็คือ ความตื่นตัวเรื่องกัญชาในประเทศไทยนั้น ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างยิ่ง แต่การนำกัญชามาใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดทางการแพทย์ ยังต้องมีการกำกับและควบคุมดูแลให้เหมาะสม ตามหลักการวิทยาศาสตร์ที่น่าเชื่อถือต่อไปครับ